สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Motorcycle ต้องบอกกับคุณผู้ชมนะครับว่า Motorcycle นั้นเป็นรายการเดียวที่จะมาวิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ คุณผู้ชมจะได้พบกับเนื้อหาสาระที่เข้มข้นในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ทิศทางการพัฒนามอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จะเป็นอย่างไร เทคโนโลยีจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน ติดตามกันให้ได้ในรายการ Motorcycle ทุกวันอาทิตย์เวลา 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มทางช่อง TNN 2 แห่งนี้ครับ ช่วงแรกของรายการนะครับเราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Honda ในงาน Motor Expo นะครับครั้งนี้ Honda มีความเคลื่อนไหวอย่างไรมาฟังคุณสุชาติอรุณแสงโรจน์ผู้บริหารของ Honda กันดูครับ
Honda Big Bike Excite the World เราพร้อมจะส่งมอบประสบการณ์ใหม่ๆ ให้กับลูกค้าเสมอ เช่นเดียวกับในงาน Motor Expo ในครั้งนี้ AP Honda พร้อมนำเสนอ รถนำเข้ารุ่นใหม่ 2 รุ่น ได้แก่ Honda Gold Wing เวอร์ชันพิเศษ ครบรอบ 40 ปี ของตระกูล Gold Wing และ Honda CBR 1000RR รุ่นพิเศษ ฉลองแชมป์โลก MotoGP ปีล่าสุด ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณคุณสุชาติอรุณแสงโรจน์เป็นอย่างสูง
สำหรับยอดขายบิ๊กไบค์ของ Honda ในปีนี้นะครับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เป็นเวลา 10 เดือน Honda มียอดขายอยู่ที่ประมาณ 4,400 คันนะครับคิดเป็นอัตราการเติบโตที่สูงกว่าใครเพื่อนถึง 85% เลยทีเดียวครับ และรุ่นแรกที่ Honda มีการเปิดตัวเป็นทางการในงานครั้งนี้ก็คือเจ้า Super Sport ขนาด 1,000 ซีซีเป็นการฉลองแชมป์โลกให้กับมาร์ค มาร์เกซนะครับนั่นก็คือรุ่น CBR 1000RR นะครับเป็นลาย Champion Edition หรือว่า Champion Special นั่นเองครับ รุ่นนี้นะครับก็มีลายกราฟิกสีสันบนตัวรถเนี่ยชัดเจนมากว่าเป็นหมายเลข 93 เป็นรถแข่งของมาร์ค มาร์เกซแชมป์โลก 2 สมัยคนปัจจุบันนี้ครับ โดยมีคุณสุชาติอรุณแสงโรจน์กรรมการบริหารของ Honda พร้อมด้วยคุณอนพพรประภา คุณอารักษ์พรประภานะครับและก็คุณวรพจน์พรประภานะครับคณะผู้บริหารของ Honda นะครับร่วมเปิดตัวครั้งนี้อย่างเป็นทางการ และนี่ก็คือรถแข่งแชมป์โลกนะครับ RC 213V ซึ่งมาร์ค มาร์เกซนั้นนะครับได้สร้างสถิติครั้งยิ่งใหญ่ให้กับ Honda ในปีนี้ ด้วยการเป็นแชมป์โลกนะครับที่มีอายุน้อยที่สุด และก็มีการทำลายสถิติของไมเคิลดูฮานนะครับในช่วงปีที่ผ่านมา ส่วน Honda CBR 1000RR Champion Special คันนี้นะครับก็เป็นลานรถแข่ง Repsol Honda คล้ายคลึงกับ RC 213V ของ Marc Marquez นี่คือรถมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์สปอร์ตเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง ขนาด 1,000 ซีซี Double Overhead Camshaft 16 วาล์วนะครับ 4 วาล์วต่อสูบ มีหม้อน้ำระบายความร้อน สังเกตดูเจนะครับว่ามันมีรูปร่างหน้าตาที่เป็นสปอร์ตแหลมคมโฉบเฉี่ยว ไฟหน้าคู่ตาเพชรขนาดใหญ่ และก็มีช่อง ram air ด้านหน้านะครับพร้อมด้วยแผงคอที่มีการเจาะรู ช่องอัพหน้านะครับก็เป็นแบบปรับ tension ได้ครบรูปแบบครับดิสเบรกหน้าของโตคิโกะนะครับแบบ radial mount เครื่องยนต์สมัยใหม่นะครับจะมีการยกชุดคลัตช์ให้ลอยสูงขึ้น สังเกตดูว่าคันเกียร์นั้นจะมีการยกสูงขึ้นไป สวิงอาร์มหลังเป็นแบบอลูมิเนียมอลลอยนะครับสีเงาแวววาวสวยงามมากครับ ส่วนท่อไอเสียนะครับก็เป็นแบบสมัยปัจจุบันนะครับรถซุปเปอร์สปอร์ตยุคนี้ต้องเป็นท่อขนาดสั้นๆ ซุกอยู่ใต้ท้องรถแล้วก็โผล่ออกมานิดหน่อยนะครับนี่ก็เป็นดีไซน์ท่อไอเสียที่ถือว่าเป็นยุคสมัยนิยมครับ Honda วางราคาไว้ที่นะครับ 660,000 บาท เป็นราคาที่ถือว่าเย้ายวนใจเป็นอย่างยิ่งครับ นี่คือราคาพิเศษเฉพาะ Honda CBR 1000 RR เท่านั้น รุ่นที่ 2 ของ Honda ในงานครั้งนี้นะครับก็คือการเปิดตัว Goldwing 1,800 cc รุ่นฉลองครบรอบ 40 ปีนะครับ Anniversary นี่คือ Special Edition อีกรุ่นหนึ่งนะครับของ Honda หลายคนเห็นแล้วต้องตกใจครับว่ามอเตอร์ไซค์อะไรมีขนาดใหญ่อย่างนี้ แต่ถ้าใครเป็นนักเล่นรถมอเตอร์ไซค์คงทราบดีว่านี่คือ Honda Goldwing นะครับฉายาของมันก็คือว่า King of Grand Touring นั่นเองครับ นี่คือราชาของรถมอเตอร์ไซค์ Grand Touring ขนาดใหญ่ ซึ่งผู้บริหารของ Honda ทุกคนนะครับก็ร่วมทำการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนำโดยคุณอนพพรประภานะครับคุณสุชาติอรุณแสงโรจน์และก็คุณอารักษ์พรประภาคนนี้นี่เอง สำหรับ Honda Goldwing รุ่นพิเศษนะครับจัดทำขึ้นฉลองครบรอบ 40 ปีของ Honda ตระกูล Goldwing นี้นะครับต้องบอกคุณผู้ชมครับว่ามีสีพิเศษให้เลือก 3 สีด้วยกัน ก็คือสีดำแดงนะครับคันนี้เป็นสีพิเศษ Candy Prominent Red ราคาอยู่ที่ 1,360,000 บาทครับ อีก 2 สีก็คือสีดำกราไฟต์และก็สีขาว Pearl Grey นะครับวางราคาอยู่ที่ 1,320,000 บาท Goldwing นั้นโดดเด่นด้วยเครื่องยนต์แบบ 6 สูบนอนนะครับ Flat Six ให้พลังเครื่องยนต์ 1,832 ซีซี นะครับโดดเด่นด้วยดีไซน์ที่มีความยิ่งใหญ่อลังการ มีกระเป๋าด้านท้าย 3 ใบนะครับเก็บของได้อย่างมากมายทีเดียว แผงหน้าปัดด้านหน้านะครับมี3มาตรวัดด้วยกันก็คือวัดความเร็ววัดรอบและวัดน้ำมันเชื้อเพลิง สังเกตดูนะครับว่าช่วงหน้ารถนั้นจะมีปุ่มปรับต่างๆ มากมายทีเดียว ด้านซ้ายมือของแฮนด์นะครับนี่ก็คือปุ่มปรับ channel ต่างๆ ของระบบวิทยุเครื่องเสียง มีปุ่มปรับไฟเลี้ยวไฟต่ำไฟสูงทั้งหมดอยู่ในที่ด้านซ้ายมือตรงนี้ แล้วก็มีปุ่มปรับด้านข้างตรงนี้นะครับโอ้โหมากมายทีเดียวครับ Honda Goldwing นะครับก็มี 3 แบบให้เลือกในขณะนี้ก็คือ Goldwing รุ่นใหญ่นะครับแล้วก็ Goldwing F6B นะครับแล้วก็ Goldwing F6C ส่วนคันนี้เลยครับก็คือดีไซน์ใหม่ล่าสุดของ Goldwing F6C นั่นเอง ซึ่ง Honda ได้มีการนำพื้นฐานของเจ้า Goldwing 1,800 cc นะครับมาดัดแปลงรูปโฉมดีไซน์ เป็นอีกลักษณะหนึ่งที่มีความแตกต่างในสไตล์ของ cruiser F6C ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าตัว C ก็หมายถึง Cruiser นั่นเอง เครื่องยนต์เหมือนกันนะครับแบบ Flat Six หรือว่า 6 สูบนอนหม้อน้ำอยู่ด้านข้างนะครับ2ใบ ขับเคลื่อนด้วยชาร์ฟหรือว่าเพลานั่นเองครับโครงสร้างตัวถังเป็นแบบอลูมิเนียมอลลอยขนาดใหญ่ นี่คือรูปแบบของมอเตอร์ไซค์แบบเรียกว่าเป็นสไตล์ของ cruiser ที่หลายคนบอกว่ามันเป็นความยิ่งใหญ่อีกรูปแบบหนึ่งของตระกูลโกวิงและในงานนี้นะครับ Honda ได้มีการนำรถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นของตัวเองมาตั้งโชว์อย่างโดดเด่นรวมถึงเจ้าคันนี้เลยครับก็คือเจ้า CTX 1300cc รถสไตล์ touring ขนาดย่อมยาวลงมานะครับถ้าเปรียบเทียบ cc แล้วจะเห็นว่ามันมีขนาดที่ต่ำกว่า Goldwing 1,800cc สไตล์ของเครื่องยนต์นั้นจะแตกต่างจากรถทั่วไปนะครับนี่เป็นอีกสไตล์หนึ่งของเครื่องยนต์ที่ Honda พยายามจะรักษาและก็พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง โดยของรูปแบบของมอเตอร์ไซค์สไตล์ touring ขนาดใหญ่นะครับมีท่อไอเสียอยู่ด้านล่าง และก็มีกระเป๋าเก็บของด้านท้าย หลายคนนะครับที่คิดว่ามอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่แบบนี้ขี่ยาก บอกคุณผู้ชมเลยครับว่าขี่ง่ายกว่าที่คิดเยอะทีเดียวครับ มาต่อกันที่รุ่น Honda NM4 คันนี้ครับนี่คือมอเตอร์ไซค์อีกรูปแบบหนึ่งที่มีความล้ำสมัยในเรื่องของการดีไซน์ หลายคนที่เคยดูหนังการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับนี่แหละครับถอดแบบมาจากหนังการ์ตูนเลยทีเดียว Honda NM4 นั้นนะครับเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่มีเครื่องยนต์แบบ 2 สูบเรียง เครื่องยนต์ 750 cc นะครับแล้วก็มีความโดดเด่นเรื่องของดีไซน์ที่แตกต่างจากรถมอเตอร์ไซค์ทั่วๆไป คอนเซปต์ของการดีไซน์นะครับนำมาจากเครื่องบินล่องหน stealth ที่มีความล้ำสมัยเป็นอย่างยิ่งนะครับหลายคนเห็นแล้วบอกว่านี่คือมอเตอร์ไซค์ในฝันอีกรูปแบบหนึ่งที่ขับขี่ไปไหนจะมีแต่คนมองอย่างแน่นอนครับ ถัดมานะครับก็คือ CB 1100 รถคลาสสิกขนาด 1,100 cc เครื่องยนต์แบบ 4 สูบเรียง มีหม้อ oil cooler ระบายความร้อนนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับ VFR 1200X รถ Adventure หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์แบบ Enduro ขนาดใหญ่เครื่องยนต์ V4 สูบ ส่วนคันนี้นะครับก็คือ CTX 700 cc ครับนี่เป็นมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งที่หลายคนบอกว่ามันขี่ง่ายคล่องตัว และรุ่นที่มีการปรับเปลี่ยนและกราฟิกใหม่ในปีหน้านะครับก็คือเจ้า Honda CB 500X Minor Change คันนี้เองครับ นี่คือ Sport Adventure เครื่องยนต์ 500 cc 2 สูบเรียง ในราคา 215,000 บาทครับสำหรับตลาดมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ในปีนี้นะครับมีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นถึง 22%ต้องถือว่ามีการเติบโตที่เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกๆ ปีที่ผ่านมา และ Honda ก็มีการเติบโตที่สวนตลาดครับ โดยเติบโตเพิ่มมากขึ้นถึง 85%มากกว่าตลาดถึง 4 เท่าตัวเลยทีเดียว และในเบรกนี้นะครับเวลาก็หมดลงแล้ว ติดตามรายการกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ
Honda Big Bike excites the world.